เบ้าให้เบิ่งให้สอน
โอ้พ่อกับแม่
หลานเนี่ย
นี่เห็นบ่บัดยับเซิงคือบ่อยกูสอนจะเทียเนาะ
นั่น
โอ้ย
คือคุ้มเดาเอาเดาเอาเดาเอาจนว่ากูค้านว่าพอแล้วพอแล้วแกก็คุ้มเอาอยู่
มึงอย่าบอกแต่เรื่องจริงไรแก
เอากับผัวกับเมียน้อย
เอาสอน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 
พ่อเบิ่งแม่สิพาเฮ็ด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบ้าไทย
เว้าไทยแม่พ่อจ๋าแม่จ๋า
มึงจะมาเบ้าลาวไปสิฟังรู้เรื่องอยู่
นักเรียนอยู่ในกลุ่มบ่เห็นคนไทยอย่าคนเนาะ
เอาจะนั่งตาเหลี่ยมโม่โม่มีแต่คนไทยจนนี่
ไม่มี
มี
อีสานล้วนๆเลยอยู่นี่
มึงจะบอกว่ามีแต่ลาวไว้ต้อยใช่ไหม
ราชบุรีก็มี
เออราชบุรีก็มีพ่อจ๋าแม่จ๋า เบ้าแล้วเนี่ยพ่อบอก
เว้าข้าวแล้ว
ไม่ยังก็สนใจรัก
สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋า
ซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะครับ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มปิดนะครับ
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
แค่บาทกว่าพง
จักบาทก็ใหญ่180
180 มันบัตรหนางาน
ราคาเพียงแค่ 180 บาทนะครับ
บัตรคอยบ่ได้ถามบัตรหนางาน
ทางออนไลน์
ไม่ยังว่าเจ้าเมาเหรอตีคอยถามดู
310 บาท
โอ้200
200โอ้ย110 บาท
เขาจำว่าได้เมื่อนี้ค่าตัวเขาเหลือจากบาทเลย
แม่งแก
ไปกระวางสั่นละ
บอกเลยมื่อนี้งานยกมื่อนี้งานยกบ่เป็นหยัง
อ๋อ
เอาเลยเต็มที่เลย
มันนี่งานยกวางได้กับมาโลด
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว
สรุปแล้วต้องเสือผู้ใด
เข้ามาเลยครับพี่น้องครับเมื่อนี้
เออ
เอาไง
อยากให้บอกยากไรกระสิปึกปานนันตีอยู่ในจอเขาก็เขียนบอกอยู่
เข้ามาเข้ามา
มา
ว่า128 บาทเพื่อไดบูนั่นละซื้อเข้าไปกดเข้าไปส่วนพี่น้องอยู่ไพ่รอบนอกตอนนี้ฟ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามา
แม่แหละครับ
เราเอาเขาได้รอบเดียวเด้อ
รอบสองเดี๋ยว
ยัน รอบสองหาซื้อซอยผู้บริโภคเพิ่นมึงเห็นว่าเพิ่นหาบมาขายอยู่หั่นเออตัดซื้อแล้วกินมาเบิดกะอีโต้งจอง
เอาพี่น้องครับวันนี้เตยอีกสาวใหญ่ๆเนาะมอบความสุขให้พี่น้องนะฮะนะเวทีเตยเอิญพี่เอิญน้องเข้าสู่สถานลั่นเพื่อนทาพี่ทาน้องผู้ที่กำลังสิกดลิงก์ตรงปักหมุดนะครับเข้ากลุ่มปิดนะครับเบิ้งได้สองมือเด้แม่นว่ามือนี้ก็มืออื่น
ต้องช่วยพระประแดงโปรโมชั่น
แม่น
เนาะแจ็คกี้นะครับมีน้องแอนอรดีมอบความสุขให้พี่น้องมีโชว์ใหญ่ๆพี่น้องได้เบิ้งพร้อม
ถูกต้อง
นะครับเอาพี่น้องครับวันนี้เตยจากกลุ่มศิลปินพระเอกนางเอกครับเอิญพี่เอิญน้องเข้าสู่สถานลั่นเพื่อนผู้ใดเถ่าก็มูเตยก่อนมูมัน
โอ้เตยตามอายุติครับ
โอ้ยผมก็ได้เตยเพลงสุดท้ายแล้วน้องจิเนาะ
ไปแม่แม่
มึงอย่าย้ำดู
ที่แม่ว่าสันกูก่อนมูคนนึง มาศิลปินพระเอกใหญ่เสียงอ่อนทินนครพรอินครับศาสนาฮักอายแน่เด้อ
พระเอกดาวลุงพระเอกดาวลุง
ลุง
เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาตอนนี้กำลังสิเตยถาพี่ตาน้องนะคะผู้ที่ยังว่าท่านได้มาหอดมาถึง
ให้เกียรติผู้ใดรอก็มูเตยก่อนมู เอินพี่เอินน้องของตัวสถานร้านเพื่อนพี่น้องกดลิงเด้อเขากลุ่มปิดน้ำกันครับให้กำลังใจกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับขอบคุณของพี่น้องหมอลำใจเกินร้อยยกไก่เหนือหัวคือเก่าบ่เคยดื้อ
ดึง ดี บ่แจ้ง
พี่น้องโบมือเนี่ย
บ่มีแสงที่สบาย มือคือทางหักอายแต่ใจน้องสองบ่มี และจังว่าในชาตินี้ อายนั้นหาแต่เธออาย สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
ชาติสิมาให้มีใจ
หักให้ผมแน่เด้อ
หากพี่ชาย แน่เด้อ น้อ
สาธุ
ตัว
โอ้ยกูตั้งนี้แจกกี่เลย พร้อมกับกันสู่ใครพี่น้องแฟนๆกันต่อครับ เตยยาวๆเริ่มต้นกันที่ศิลปินพระเอกใหญ่เสียงอ่อนดีนกรข้อดี
เฮ้ยเฮ้ย ใจเราเอ่ยที่เขาไม่เคยใจดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังยิ่งคนนั้นพี่คิดถึงเขาจังในความหวัง ความคิดถึงคือเธอชาตินี้เจ้าบ่หักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อสายตา อายยังหาบ่เจอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียวเดียวตาชอบจะมองแต่เธอจากจางเธอบ่ตายเลยได้เพียงฟังแต่กินนั้นคิดพอว่ามีเขาคอยเป็นเงาอยู่บังใจใบแท้ปะใดมันบ่มีเขานั้นบ่ฟังใจอีกทีความจริงเรื่องนี้คือเจ้าบ่หัก ไม่เคยอยู่ในทางสายตาห่างมาเจ็บอีหลีคืออายจากเอ จากเสียแนวใด จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอ เจ้ามาขอให้อายตัดใจ หาไป หาคนอื่นแน่เด้อไม่เลยอายบอกเคยลืมเธอมันคงเสมอ รักเธอไม่เคย เปลี่ยนใจ ขอเจ็บไปที่สุดในใจเจ็บไปเป็นลืมทิ้งในชาติบ่มีใดแน่นอนสาธุขอให้ชาติไม่มีจริงวิ่งว่านองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดีใจด้วยตรงกันกับพี่อย่าเจ็บอย่างสีความช้ำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าหากอายได้บอกขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอมีหันมามองหากอายหมายปองเป็นคู่ของของเธอ กล่าววิงวอนเทพไทยเทพาภาวนาขอให้เราได้เจอสายเนน ขอให้อายและเธอหักกันแน่เด้อหักกันชั่วฟ้า มาลาย คืนวัน ใจมันพร่ำครวญ มากมายยิ่งนักหากอายหาแต่เจ้าไหลละอายบ่ลืมได้ เลย ใจเอ๋ยยนที่ปันนั้นยืนยันฮักเจ้าบ่นายชาตินี้เป็นไปบ่ได้อามองสองบ่มีหัวใจพี่ยังพังชาติไปขอให้ฮักสมพังชาติไป คือสุดหัวใจ บอกไม้ มัน
พี่น้องที่อยู่ภายนอก